ช่วยฉันด้วย
ไม่ต้องกลับบ้านแล้วนะ
ไม่ต้องกลับ
โชคดีนะ
ฉันโดนขัง
โชคดีนะ
เออบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs> ล็อกแม่งเลย ไปแล้วนะ
ไปสิไปแล้วนะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อืม
ขายอะไรคะ
ขาย
ไม่ได้ขายโรตีเหรอ
ค่ะ
มาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะ หมูปิ้ง ปลาทอด น้ำพริก
มีทุกอย่าง
ไก่ทอด มีทุกอย่าง อันนี้อะไร
ขายหวยควายงอ
อันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ย อันนี้อะไร
จอ
ไม่ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ปลาเห็ด
ตะไบเห็ดหรือทอดมัน
ทอดมันก็ได
โอ้เคทอดมัน
วันนี้ยายยายขายดิบขายดีให้จีกลับบ้าน
ขายดิบขายดี <laughs> ทำไมต้องสายด้วยอ่ะ
มึงนี่นะ ไอ้ต้าอีกคนหนึ่ง
<laughs> สา
สา
ยสแก
ย สแก
น
อืม
<laughs>